สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสียงถอยเครื่องบินนะครับ นี่เป็นตัวกล่องเสียงถอยนะครับ โดยจะมีลำโพงอยู่นะครับผมแล้วก็สายไฟต่อนะครับผม ผมจะลองสาธิตเสียงนะครับในรถคันนี้ได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ R จะทำให้เกิดเสียงขึ้นนะครับ แต่ผมจะให้สัญญาณนะครับ คนขับให้เข้าเกียร์ R นะครับ เข้า R ครับผม ครับ ครับผม ถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ P เหมือนเดิมนะครับ ก็จะหยุดครับนะครับ ลองอีกทีนึงนะครับ เข้าเกียร์ R ครับผม ครับ ถอยหลังนะครับ เสียงจะดังขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับผม หยุดครับ ครับผม ขอจบเพลงรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ